สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิไปสอนขวัญ สอนขวัญพี่น้อง สอนขวัญพ่อหวันเด้อพี่น้อง มีท้าวอ้นกับแม่เฒ่าแล้วกับแม่น้องชาย
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขี่รถป้าไซเพิ่นพาไปเลยพี่น้อง รถป้าไซเด้อแม่เฒ่า สบายดีพี่น้องก่อนแม่เฒ่า
เออ สบายดี สิไปสอนเอาขวัญ
หลานเขย
หลานเขย
เออ เขย
โอ้ย เขยละวะ น้องนัดกะ
เฮามีรถคือสิดีเนาะ บ่ได้กับคนอื่น อย่าพาว อย่าพาว ยังบ่ไข <laughs> แล้ว แล้วไปสอนอยู่แถวหาดวิ่งแหละเฮีย ฮะ อดเอาจังไหนก็ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เย็นๆ หาเงินเก่งๆ ตายายจะลง
แล้วยังบ่ได้ขาย แม่เฒ่า
ไปไหนแน่
ไปโลด
กำลัง
เราซื้อ 600,000 มาซื้อสด กำลังไป 540,000
ซื้อสดบ่ 540,000
มือสอง
ซื้อสดอะ สดรุ่นมือสอง
ซ้ำว่าสดนั่นแหละ ของเราหากะขี่เนาะ
หากะขี่นี่นะ
อันคันต้นห่างเลย 30,000 ปลาย
เหรียญ
30,600 เหรียญ
โอ้โธ่
เหรียญ
600 เหรียญพู้นบ่
6,000
ใกล้เลยใส่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเขาสิถามเฒ่านี่ก็ได้อ่ะ
แถวนี้แหละเอาพี่น้อง
รถอันนี้พัดมาจอด รถนี่ออกก่อนเนาะ สิถามนั่นนี่แหละนี่ บ่ เราล้มอยู่ในนี้ เราล้มหัน เราออกมาจากห้านนี้ อ่ะ บอกเกียง
แฮงออกงามมาโคราชตัวนี้
ถามขอคน ต้นล้มเมื่อวานนี่อยู่ไส ตอนค่ำหาอยู่หม่องใด
ว่าเด้อ
หม่องนี้เลยบ่
บ่แม่น ทางพี่ นี่
หม่องนี้เลยบ่
ยับไปอีก ยับไปนอกทางพุ้น พุ้น พุ้น ยับไปนอกทาง นี่นะ เออ นั่นแหละ
แถวนั้นแหละเราวะ
แถวนี้เนาะหล่ะเนาะ ขอบใจหลายเด้อ
อันนี้เด้อ ว่านจะมาสอนเอาขวัญจะได้เมือเฮือนเมืออยู่ซาน อยู่เฮือนอยู่ซานนำลูกนำ คนเฒ่าคนทางเมืออยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นบ่ได้ ไป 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 เมือ เมือ เมื
ไป เมือ เมือ เมือ
ไปเมือ <laughs> ได้เด้อพี่น้อง
ห่อเลย ห่อเลย
มาแล้ว
ขวัญมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปลงมา
<laughs> แล้วแหละพี่น้อง มาเลยเด้อพี่น้อง ขวัญกับแม่เฒ่ากะถืออยู่
กำลังใส่รถเมือเด้
กำลังใส่รถ
กำลังใส่รถเมือส่งเฮือน
ขวัญเมือพี่น้อง
เมือฮอดเฮือนฮอดซานได้บัดนี้ฮะ
แม่นได้
ซานเฮาบ่ได้ บ่ให้ขวัญเหี่ยเสียหายอีกเนาะ ไอ้ไสเนาะ แม่เฒ่า
เจ็บข้อไข้ข้อตีนข้อมือ เมืออยู่เฮือนอยู่ซานก่อน
เฮือนมาซานพี่น้อง
คันมีเงินข่อยยังมัก
แม่เฒ่าเอาขวัญลงมาแล้ว
ซานแล้ว
แม่น ขวัญเฮือนซานแหละ ไปแม่เฒ่า อย่า
นี่ขวัญพ่อหวันก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้อง
ไป ไปลง
ไป ไป บัดนี้ไป ไป
มาแล้วขวัญก็ได้
เออ
มาแล้วพี่น้อง หอบใส่ผ้า
หอบใส่ผ้าตาโลมาแม่ มาแล้วพี่น้อง ขวัญมาแล้วเด้อ
มาแล้วบ่ ขวัญหันมาแล้วบ่ มาแล้ว เออ มา มาอยู่เฮือนอยู่ซานสิ ขวัญมา
ขวัญมาแล้ว มา มา ฮับเอา โยมฮับจับเอาเด้อ ขวัญมาเลยดิ
ขวัญมาแล้ว
มา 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 มาอยู่เฮือนอยู่ซาน
นำพ่อนำแม่นำเอื้อยนำน้อง บ่ให้ไปทางใดมาทางใด เออ
ใส่บ่ ใส่เอาโชคเอาลาภ
อ้าว อ้าว เออ ขวัญมาเลยเด้อ
100 ล้านเด้อ 1,000 ล้านเด้อ
เออ เฮงโชคเฮงๆ เด้อ มันมาอยู่นำเนื้อนำโต
ได้มาอยู่ในเนื้อในโตได้เด้อ อย่าไปทางใดได้
เออ
เออ กินข้าวหวานกันข้าวแซ่บได้
เออ
ให้ส่วงให้เซา
ส่วงให้เซา ให้อยู่ได้นอนได้เด้อ
มาอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าได้ ขวัญก็ได้บัดนี้
ฮอดเฮือนถึงซานแล้วเด้อ บ่าวหวันเด้อ บัดนี้นะ ผูกแขนฮับจับแขนเอาได้ บ่ให้ไปทางใดมาทางใด บ่ให้ขวัญวันย้อนย่อ มาอยู่เฮือนอยู่ซานนำลูกนำเมียนำพ่อนำแม่นำเอื้อยนำน้อง อยู่ในเฮือนในซาน กินข้าวหวานจำแกงแซ่บ เอา ส่วงให้เซาได้ ขยันขันแข็ง
เซากว่าเก่า
ดีแล้วค่ะ
มาเด้อ
ร้องเพลงบัดนี้
ขวัญมาอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าได้บัดนี้ ให้อยู่ดีมีแฮง
สงสัยปีใหม่บ่ได้มีรายการหยังนะ เดี๋ยวนี้แน่นอนแหละ ต้องมีรายการป้าไซมาร้องเพลงเด้อ เออ FC มาได้ เออ มาผูกคอต่อแขนนำกัน
บ่แล้ว ไปมัดเขาบอก
มัดรถ โอ้ ใจ
ใส่เงินให้ค่ะ
ขวัญยังมา ซั่นขวัญ
เอา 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 เอา
10 ล้านใส่บ่ได้
10 ล้าน 10 ล้าน
โอ้ อันนั้นพันล้านจ้ะ
พันล้านจ้านะ
พอได้ไว้ เจ็บให้ได้ ความหมายมี ขวัญมากอะ มานำลูกนำเมียเนาะ ขวัญแข็งคือคมฟ้า ขวัญกล้าคือตะเว็น
โอ้ เว้ากาหน้า เว้าเป็นอยู่นะ คำคม
ตะเว็นตา
ມີແຕ່ໝັ້ນກັບຍືນເດີ້
ໝັ້ນຍືນແລ້ວບັດນີ້ຮະ.
ນີ້ແຫຼະເດີ້
<laughs> ພັບເຂົ້າຖົງແລ້ວ.
ໄວຂະໜາດ.
ປອກໄຂ່ກິນແນ່ ປອກໄຂ່ຂວັນໃຫ້ກິນ.
ປອກໄຂ່ຂວັນກິນບໍ? ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າປອກໃຫ້ກິນ. ເມສຸ
ງາມແລ້ວເຮັດ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຄົນມາຮັບຈັບຂວັນພໍ່ຫວັນເດີ້ ຮັບຈັບເອົາຂວັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ບ່າວການານຳ ປ້າມະໂນໃສແນ່ ແມ່ເຖົ້າແນ່ ສາວໝວຍແນ່ ຮັບຈັບຂວັນ.
ຜູກຄໍຕໍ່ແຂນ.
ຮ້ອງເອົາຂວັນເນາະ ໄອ້ໃສເນາະ.
ຮ້ອງເອົາຂວັນ ຂວັນຕົກຢູ່ກາງດົງກາງປ່າ ຕົກຢູ່ກາງທາງ.
ເອົາມາພີ້ໝົດແລ້ວບັດນີ້ ຂວັນແຂງ.
ເອົານ້ຳມາແນ່.
ນ້ຳ
ນ້ຳມາແນ່ໝວຍ. ເອົານ້ຳມາໃຫ້ກິນແນ່ ກິນໄຂ່ຂວັນເດ້.
ບະງົວໂຕໜຶ່ງ.
<laughs>
ບະງົວໂຕໜຶ່ງເດີ້ ນາງນັດເອີຍ ໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າ.
ໂຄວິດ-19 ອອກໄປໃສບໍ່ໄດ້ ບະງົວ.
ບະ
ງົວ.
ເອີ ລືມໄປນຳ.
ນັ່ງພຸ້ນ.
ມັນຢູ່ສຸມ.
ໄກ່ໂຕນັ້ນນະຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍພຸ້ນເດີ້.
ສາວໝວຍກະ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຜູກແຂນແລ້ວເນາະ.
ຜູກແຂນແລ້ວລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂວັນມາ ຂວັນມາແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ ແຊບບໍ່ໄຂ່ນະ ພໍ່ຫວັນ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຄືຊິໄຄແນ່ແລ້ວຈັກໜ້ອຍກະເນາະ.
ລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ນອນເນາະ.
ເອີ ລາວຍັງບໍ່ໄດ້ນອນ ລາວນອນຢູ່ ອັນຫ້ອງຂ້ອຍນີ້ ເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ນອນນະ ແຕ່ຖາມຂ້ອຍຜູ້ເຝົ້າພີ້ <laughs> ແມ່ນ້ອຍຜູ້ເຝົ້າພີ້ ໝົດຄືນຊອດແຈ້ງບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ຫຼັບບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍນະ ໝົດຄືນຊອດແຈ້ງ.
ຊັກຢາແລ້ວກໍນອນຢູ່ເດ້.
ນ້ອງນັດກັບນ້ອງທອງເດ້ ແລ້ວກັບອັນສາວອ້ນ ລາວກໍເດິກເລີຍມາກະເນາະ ເດິກເນາະ ມື້ຄືນນີ້ເນາະ 1 ໂມງເນາະ ມາແຕ່ສະຫວັນນະ ຕີ 1 ເລີຍ.
ມາປຸບແລ້ວກໍອາບນ້ຳ ລ້າງຕົນໂຕແລ້ວກໍນອນແລ້ວແຫຼະ.
ຫຼັບເລີຍບໍ່? ຫຼັບເປັນຫຼັບແລ້ວເນາະ ເມື່ອຍເນາະ. ເດັກກໍຫຼິ້ນກັນໃນພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຫ້າມ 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 ຢ່າຫຼິ້ນ ຢ່າເຂົ້າໄປໃນ ງູ ງູ.
ນ້ອງນັດລາຄລິບໄປຊະລູກ ແລ້ວຮີດແລ້ວຄອງແລ້ວ.
ຄລິບນີ້ກໍລາໄປກ່ອນນະຈ້າ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ຊ່ອງນ້ອງນັດພໍ່ຫວັນແນ່ນອນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບພະຄຸນ FC ທຸກຄົນຫຼາຍໆເດີຈ້າ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພໍ່ຫວັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ລາໄປກ່ອນຈ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ທາງນີ້
ບາຍບາຍ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ປ້າໃສ ແລ້ວກະຍາຍ ແລ້ວກະສາວອ້ນ ບ່າວການາ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະກັນ ໃຫ້ຢູ່ຄ້ຳຄູນເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ຟ້າໃໝ່ປີໃໝ່ກະ.